สวัสดีครับ เป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเรามาดู SET50 Index Future กันนิดนึงเนาะเดี๋ยวเรามาดู Daily Chart ก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูใน Smaller Time Frame เช่นใน 60 minute chart หรือว่ากราฟ 1 ชั่วโมงนะครับ สัปดาห์ที่แล้วเราคาดว่าตลาดเนี่ยน่าจะมี second leg down จากไอ้ชุดนี้นะ แล้วก็เป็น bear trap แล้วค่อยขึ้น ปรากฏว่าตลาดมัน gap up เลย คือตอนแรกอะคาดว่าน่าจะ sideway นะ น่าจะ sideway อย่างน้อยก็เป็น triangle แล้วค่อยเบรกขึ้น แต่ว่ามันเบรกขึ้นเลย ซึ่งดีสำหรับพวก bulls นะครับ แต่ว่าในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย มันเป็น bull bar ปิดต่ำกว่าครึ่งหนึ่งของบาร์ คือมันเปิดตรงนี้เนี่ย open of week เนาะ แล้วก็ไปปิดเนี่ย เป็น doji ในวันศุกร์ใช่ป่ะ ใน daily chart มันเป็น doji bar ในวันศุกร์ แต่มันปิดเหนือ open of week เนี่ยเป็น bull bar คือบาร์ใน daily chart เนี่ยเป็นบาร์สีขาวเนาะ เพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วมี 4 วัน เดี๋ยวผมบอกก่อน เดี๋ยวผมต้องพูดสั้นนะ ประมาณสัก 10 นาที เพราะผมมีเวลาแค่นั้น แล้วก็เดี๋ยว Bitcoin ผมอาจจะต้องไปพูดวันหลัง อาจจะพูดพรุ่งนี้มั้ง อาจจะไลฟ์พรุ่งนี้อีกทีนะ Bitcoin น่าสนใจนะ Bitcoin น่าสนใจ แล้วก็แต่บาร์เนี่ยมันปิดต่ำกว่าครึ่งหนึ่งของบาร์ ถึงแม้จะเป็น bull bar ก็ตามเนี่ย แสดงให้เห็นว่า bear เนี่ย win the bar พอ bear win the bar เนี่ยทำให้เราคิดว่าตลาดเนี่ยน่าจะมีความพยายามในการทำ downside breakout นะใต้ low ของสัปดาห์นี้ก็คือโดยชาร์ตแบบนี้นะ ใน daily chart เนี่ยทำให้เราต้องคาดอย่างนั้นก่อน คือเราคาดว่าเหนือ high ของวันศุกร์ วันพฤหัส วันพุธ 3 วันเนี้ยมันจะมี seller กลับมา นะครับ แล้วก็ตลาดอาจจะมี second leg down หรืออาจจะมีความพยายามในการเบรกลงไปจาก low ของ ไอ้สัปดาห์นี้นะครับ หรือ อาจจะแกว่งตัวเป็น triangle แถวๆนี้นะ แถวๆโซนด้านบนเนี้ย ทั้งสัปดาห์ก็ได้นะ แต่ว่า ถ้ามันมี breakout เนี่ย ถ้ามันมีเนี่ย เราคาดว่า ใต้ low ของสัปดาห์นี้น่าจะมี seller เอ้ยน่าจะมี buyer มากกว่า seller พูดง่ายๆก็คือ พวก bull จะมองว่าไอ้ที่ลงมาเนี่ยตั้งแต่วันพุธวันพฤหัสเนี่ยมันเป็น pullback แล้วก็ pullback ยังไม่จบ pullback อาจจะมีอีก leg หนึ่งลงมา แล้วก็มี breakout แม้ว่าจะมี breakout ใต้ low ของสัปดาห์นี้ลงมา เช่นเบรกลงมา ทะลุทะลวงเนาะสมมติมันขึ้นไปแถวๆนี้ แล้วก็สุดแล้วก็ลงเบรกลงมาอาจจะลงมาแถวๆนี้ หรือ อาจจะแม่งเบรกทั้งชุดนี้ลงมานี่เลย หรือต่ำกว่านี้นะครับ ไม่ว่าจะยังไงก็ตามเนี่ย ข้างล่างเนี่ยเป็น buy zone หมด ข้างล่างนี้นะเป็น buy zone คือเรามองว่า เหตุผลมันคือว่า พวก bull เนี่ยมัน gap up แล้วมันสร้าง breakout ที่ดีในวันอังคาร นะ แล้วก็ ไอ้ breakout ตัวเนี้ย มันสามารถมองเห็นว่าพวก bull scalper เนี่ยสามารถ ทำ scalp profit ระยะความสูงตรงนี้นะ มันพอที่ทำ scalp profit ได้ ทำให้เรามองว่าใต้ low เนี้ย ลงมาเนี่ย ใต้ low สัปดาห์นี้ลงมา แล้วโดยเฉพาะมันเป็น bull bar ด้วยในสัปดาห์นี้ฉะนั้นใต้ low เนี้ยมันน่าจะมี buyer อย่าลืมว่า เรากำลังมี three consecutive bull bar นะ คือสัปดาห์ก่อนหน้านั้นเป็น bull bar เป็น bull breakout bar เราเป็น sideway แต่เป็น bull doji ในสัปดาห์ที่แล้ว แล้วสัปดาห์นี้ยังเป็น bull bar อีก เรามี three consecutive bull bar เพราะฉะนั้นข้างล่างเนี่ย มันน่าจะมี buyer มากกว่า seller แม้ว่า มันจะมี strong bear leg ตัวนี้ก็ตามนะ แต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ย พวก bear เนี่ยจะมองเห็นว่าไอ้เนี่ยมันเป็น wedge top นะ มันเป็น wedge top เนี่ยหนึ่งสองสามแล้วก็ พวก bear จะ short wedge top เนี่ยลงมา โดย มันเป็นแค่ wedge top แล้วก็เป็น fail breakout above bull channel เห็นไหมเนี่ย bull channel เส้น bull channel line ตัวเนี้ยมันเป็น bull channel แล้วก็ ตลาดจะ break คือพวก bear เนี่ยคาดว่าตลาดจะเบรกทั้งก้อนนี้ลงไปเลย ทั้งหมดนี้เลยนะ เนี่ยเบรกแบบเนี้ยเบรกทั้งชุดเนี้ย เบรกเนี้ยลงไปแล้วก็ลงไปทดสอบ low ของที่ 19 April คือพวก bear เนี่ยคาดว่าและอยากให้เป็นแบบนั้น แต่ช้าก่อนประสบนะครับ มันไม่ง่ายอย่างนั้นหรอกนะครับ เพราะว่า สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันสะท้อนให้เห็นว่า มันมี bull bear บางส่วนเนี่ยที่ exit นะแล้ว bear จะอาศัยชุดที่ลงมาเนี่ย คือ bear ที่ถูก trap อยู่ข้างล่างเนาะพวก bear ที่ short ตรงเนี้ย ใต้ low ของวันที่ 5 มาเนี่ยเขาถูก trap อยู่ตอนนี้นะ เออเนี่ยพวกที่ short วันพฤหัสที่ 18 เนี่ยไปวันศุกร์ที่ 19 เนี่ย ซวยแล้ว พวกเนี้ยโดน trap อยู่เพราะฉะนั้นตลาดมันวกกลับลงมาแม้จะลงมาลึกนะก็ตามดูเหมือนเฮ้ยแม่งจะลงมานี่แล้วนะ ตลาดมันจะ เป็นอย่างนี้แหละ ตลาดมันจะ ผมพูดไว้หลายครั้งแล้วตลาดมันจะไม่ตรงไปตรงมานะเนี่ยเราเห็นเป็น three consecutive bull bar บางทีมัน อยู่ดีๆ มันเบรกลงมาเลยนะ เป็น bear bar เอออย่างเงี้ย แปลกแปลกไหมตลาดเนี่ยมันดูขึ้นขึ้นขึ้นแม่งลง ตลาดเนี่ยอย่างเงี้ยแม่งลงลงลงแม่งขึ้นนะ มันจะอย่างเงี้ยมันจะกลับทิศกับความ กับสิ่งที่เห็นนะเขาเรียกตลาดจะไม่เป็นในสิ่งที่คุณเห็น ตลาดจะไม่ตรงไปตรงมานะ ถ้าคนที่เทรดแบบ มองตลาดตรงไปตรงมาเนี่ย มักจะโดน trap ประจำ อันนี้ผมบอกเลยนะครับ คือมันหายากมากเลยที่ตลาดมันจะมี strong bear trend นะ คือถ้ามันมีเนี่ยก็อย่างชุดนี้ถ้าคุณชุด short ในชุดต้นๆได้เนี่ย โอเค คุณ short แล้วคุณก็โฮแล้วเนี่ยมันก็ได้นะครับ แต่ว่า ตอนที่มันขึ้นไปอย่างเงี้ย มันก็ดูน่ากลัวใช่ไหมเอออย่างเงี้ย ใช่ป่ะ มันก็ขึ้นไปน่ากลัว เนี่ย แล้วมันก็ดูเหมือน ข้างล่างเนี่ย น่าจะมี buyer นะซึ่งไม่มีนะครับ กลายว่ามันลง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 กลายเป็นมันอยู่ใน อันนี้มันกลายเป็น second leg trap ของพวก bull ผมบอกเลยว่าไอ้ชุดเนี้ย ไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้เป็น low probability event นะครับ เพราะว่า คือ จริง ๆ แล้วตลาดเนี่ย อย่างชุดเนี้ยตลาดมันขึ้นไป คือมันมีโอกาสแหละที่มันจะขึ้นไปเป็น trap โดย ทำระยะเท่ากับ major move ตัวนี้พอดี แต่ชุดนี้มันดี มันควรจะมี leg หนึ่งอย่างเงี้ย ขึ้นไป อาจจะไป fail ตรงนี้อีกทีแล้วค่อยลง นี่มันลงเลยนะครับ มันลงเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย พวกที่ buy pullback ตัวนี้โดยใช้ limit order จะโดน trap แล้วก็โดน stop out ไป ถ้าวาง stop ไว้ที่ low นี้นะครับ ผมก็เป็นคนหนึ่งในแบบนั้นแหละ เดี๋ยวนี้ที่ผมเทรดผมซื้อ stop order เสี่ยงเสี่ยงซื้อแถวๆนี้แล้วก็จะโดนลากลากปื๊ดลงมากิน stop ฟรีนะครับ แต่ว่า risk มันน้อยไง risk มันน้อยนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ คือในชาร์ตเนี้ยเราต้องมองว่าตลาดยังเป็น always in long อยู่ นะครับ probability เนี่ยมัน ตอนนี้มัน always in long มัน ตลาดมันเป็น 60% เนี่ยมันเป็น bull นะครับ เพราะฉะนั้นมันต้องมองว่าที่ลงมาจะเป็น bear trap ก่อน นะครับแต่ถ้าตลาดมันเบ้เบ้รีวิวมันลงมาถึงนี่เลยรวดเดียวลงมา strong มากแบบป้าป้าป้า3-4 วันเป็น consecutive bear bar ภาพมันก็จะเปลี่ยน นะครับพูดง่ายๆคือแม่งลงมาแล้วแม่งไม่มีซื้อเลย ลงมาแม่งไม่ซื้อเลย เวลามันลงมาเนี่ยมันจะลงมาแม้มันจะเบรกลงมาเนี่ยมันก็จะมีเด้งบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันจะไม่ลงแบบ strong รวดเดียว นะถ้ามันลงแบบ strong รวดเดียวเนี่ยมันก็จะเป็นเหตุการณ์แบบนี้ นะครับ อ่ะโอเคท่านั้นแปลว่า เรากำลังอยู่ใน probability ที่ข้างล่างน่าจะมี buyer นะครับ ประมาณนี้นะ แล้วก็ ลืมแปะทุกที ลืมแปะให้ทุกทีเอา10 นาทีแล้ว นะ ยังไม่ได้พูดถึง one hour chart เลยว่ะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูใน one hour chart นี้ให้นิดนึง นะงั้นเดี๋ยวผมลบ นี่ผมคาไว้เนี่ย เพราะว่าเราจะพูดให้ทุกคนฟัง นะครับ ลบ last week ผมลบไปเลย แล้วก็ ไอ้ตัวนี้เนาะผมคง channel line ไว้ เพื่อให้ทุกคนมองเห็นใน daily chart แต่ใน daily chart เนี่ยผมไม่ต้องการแล้ว แต่ก็ระยะ measure move เนี้ย เราทำเพื่อ ให้มองเห็น เท่านั้นเองหนึ่งซึ่งจริง ๆแล้ว นี่ high ของสัปดาห์หน้า อันนี้ก็จะเป็น high ของสัปดาห์หน้า เดี๋ยวผม mark ไว้เลยแล้วกันขี้เกียจทำทีหลัง วันที่อะไรวัน7นะครับ คือแม่งมัน strong breakout 7นี่เนาะ คือถ้าสัปดาห์นี้มันขึ้นเลยนะ ถ้ามันขึ้นก่อน แล้วลง มันจะดี นะครับ มันก็จะดีนะครับ นะขึ้นก่อนแล้วลง นะครับคือมันก็เราก็คาดว่าจะเป็นอย่างนั้นนะ เราคาดว่าน่าจะมี เรียก bull trap ข้างบนแถวๆเนี้ย ที่เรามองว่ามันจะมี seller มันเป็น neckline ด้วย คือมันขึ้นอยู่กับว่าถ้ามัน gap up แล้วมันมี strong bull ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเบรกขึ้นไปเลยเนี่ย มันจะมี measure move ตัวนี้ เนี่ย เดี๋ยวดูใน one hour chart มันโชว์แบบนี้นะ เนี่ย มันลงมา ถ้ามันขึ้นเลยนะ มันจะกลายเป็น test a breakout คือพูดง่ายๆคือกลายเป็น successful แบบ breakout เลย แล้วนี่ก็เป็นแค่ pullback ตื้นๆ แล้วตลาดขึ้นไปนู่นเลยครับนู่น ขึ้นไป 10 April แต่ตอนนี้ probability ยังไม่เป็นอย่างนั้นนะครับ เพราะไอ้ leg ที่ลงมาเนี้ยมันดูเหมือนมันจะลงต่อ เพราะว่าปกติเนี่ย พอมันมี upside breakout เนี่ยมันบางทีมันจะลงมา test start of bull channel ตรงนี้นะครับ low ตรงนี้นะ low ของวันที่ 5 April เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไอ้สัป low ของสัปดาห์นี้ตรงเนี้ย low ของวันที่ 9 เมษเนี่ยมันจะมี sell มันจะมี buyer เนาะมันจะเป็น neckline แล้วก็คำว่า breakout below เนี่ย มันแปลว่าอาจจะ fail ตรงนี้เลยก็ได้ แถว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 กลางกลาง range นี้นะครับเนี่ย fail ใกล้ๆนี้เลยนะครับ หรือแม่งลงมานี่เลยคือ successful breakout เลยอย่างที่บอกนะครับ หรืออาจจะลงคือมันขึ้นอยู่กับมันเบรกไอ้ก้อนเนี้ยเนี่ย tight trading range ก้อนนี้นะ ที่เกิดตั้งแต่วันพุธพฤหัสเนี่ยรวมๆกันเนี่ยช่วงนี้มันเบรกเบรกลงมาทั้งก้อนหรือเปล่านะครับ เนี่ยถ้ามันขึ้นไปนิดนึงอย่างเงี้ยนะแล้ว fail เลยหรือขึ้นอย่างนี้แล้ว fail มันลงมาเนี่ยมันเบรกทั้งก้อนลงมา successful มันจะลงมาทดสอบ low นี้เห็นไหม low นี้ low ของวันที่25 April แล้วเราก็คาดว่าใต้ low ของ25 April เนี่ยก็น่าจะมี buyer นะ อย่าลืมอย่างที่บอกว่า อันเนี้ยระยะตัวเนี้ยมัน 10 point เห็นปะมันมากกว่าเนี่ยระยะ average bar ใน one hour chart แค่ 3.7 point เท่านั้นเพราะฉะนั้นตรงนี้มัน break out ดีมากตรงนี้นะโคตรดีอ่ะอันเนี้ย break out ตัวเนี้ยที่เกิดขึ้นในวันอะไรนะวันอังคารที่ 7 เนี่ย ดีมากทำให้ผมเชื่อมากเลยว่าข้างล่างมีว่า แล้วมันเป็น three consecutive bull bar เห็นไหมหนึ่งสองสามสามบาร์ใน3สัปดาห์ที่ติดกันน่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันจะยังไงมันก็ต้องทายว่าใต้ low ของสัปดาห์นี้ใต้ low ของสัปดาห์ก่อนอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะลงมาถึงนี่หรือแม้กระทั่งลงมา คือพูดง่ายๆอาจจะลงมาต่ำกว่า low ของทั้ง2สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี้ยก็ยังมี buyer อยู่ดีเนาะ เป็นอย่างนั้นจริงบางทีมันลงมันลงน่ากลัวนะมันลงมันลงปุ๊บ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 โอ้โหลงแบบลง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 เงี้ย แต่แม่ง trap เฉยเลยนะมันจะเป็นอย่างนี้แหละ อันนี้คือจิ้นนะไอ้ที่วัดระยะตรงนี้คือจิ้นเอาเรายังไม่รู้มันจะ แต่เป็นไปได้ที่มันควรจะมี second leg down คือผมมองอย่างเงี้ยผมมองว่า ไอ้ตัวเนี้ยมันน่าจะไป fail แถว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  high ของ วันนี้นะครับ คือข้างบนเนี่ย น่าจะมี seller เนี่ย low แถวแถว high ของวันพฤหัส หรือว่า high ของวันพุธอย่างเงี้ยน่าจะมี seller แถวแถวโซนเนี้ยนะ bear น่าจะเข้ามา short double top นะครับ ถามว่าทำไมถึงคิดอย่างนั้นเหรอ คือพวก bear ในขณะที่มัน เหมือน pullback มันน่าจะลึกกว่านี้อ่ะ เพราะว่า อันนี้เดี๋ยวนะ อย่างเงี้ย อันนี้มันเป็น neckline มันลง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 เนี่ย ลงมาเนี่ย 3.8 point ซึ่งมันมากกว่า average bar ว่ามันพอดี เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลยคิดว่า มันเนื่องจากมันเบรกลงมาแบบเนี้ย แล้ว มันถึงระยะคือพูดง่ายก็เหมือนกันนะเหมือนกับไอ้จุดเนี้ย คือ bull มันทำ scalp profit ได้ ตรงนี้ bear มันก็ทำ scalp profit ได้ตรงนี้เหมือนกันนั้นตลาดน่าจะลงต่อ อีกหน่อยหนึ่งนะครับ ถ้ามันจะ ลงแล้ว fail ตรง low ใต้ low ไม่ไกลตื้นๆเลยนะ คือลงมาแค่นิดเดียวอย่างเงี้ยแล้ว fail ตื้นๆเลยเนี่ย โอกาสที่มันจะขึ้นเลยเนี่ยมันก็จะมีสูงขึ้น นะครับ เพราะฉะนั้นถามว่าดีไหมแน่นอนเมื่อมัน pullback มันตื้นเนี่ยมันดีกว่า pullback ลึกอยู่แล้ว deep pullback ถ้ามันลงถึงนี่เนี่ย โอกาสที่มันจะขึ้นอีกทีแล้วข้างบนจะมี seller เนี่ยมันมี ถ้าขึ้นเลยหรือแกว่งตัวตรงนี้เนี่ยลงมาแล้ว fail นิดนึงแล้วขึ้นเลยแล้ว breakout ขึ้นที่มันมีระยะ measure move ตัวนี้ช่วยอยู่มันก็จะขึ้นไปถึงโน่นได้ พวกคนในตลาดจะมองแบบนี้แหละมันจะมองความเป็นไปได้ที่ คนอื่นมองไม่เห็นมันจะเฉือนกันอยู่ประมาณสัก 60-40%เนี่ยแปลว่าตอนนี้ผมมองว่า bull เนี่ย ยังได้เปรียบโดยภาพรวม นะครับแต่ว่า มันก็ไม่แน่ เพราะที่มันเริ่มลงมาเนี่ยมันเป็น strong bear leg ใช่ไหมแล้วมันเริ่มทำ bear เริ่มทำ scalp profit ได้เพราะฉะนั้นลงมาถ้ามันลงมาอีกทีปุ๊บเนี่ยมันก็ ถ้ามันลงแบบค่อยๆไต่ลงอย่างเงี้ยนะแกว่งแล้วก็เป็นแล้วก็ลงอีกอย่างเงี้ยแล้วมันลงอีกอย่างเงี้ยเบรกเนี่ยมันจะเหมือนอีชุดที่เราคุยกันไว้เมื่อ ใน daily chart นะ คือถ้ามันลงมาแล้วมันมี small pullback ลงมามี small small bull bar อะไรอย่างเงี้ย คือลงมาแล้วก็ คั่นด้วย bull bar นิดหน่อยแล้วก็ลงอีกแล้วก็ คือเขาเรียกเป็น small pullback bear trend นะถ้าลงแบบนั้นมันจะลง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 มานี่เลย นะครับ แต่ถ้าลงแบบ bull strong เกินไปบางทีมันเป็น trap ได้ง่ายเหมือนกันนะ คือตลาดมันจะเป็นอย่างนี้แหละ มันจะไม่ง่ายนะที่จะ ตัดสินใจว่า เอ้ย อันเนี้ยมันเป็น bear trap หรือเปล่า แต่ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็น bear trap นะครับ มันจะเป็น bear trap แม้ว่ามันจะเบรกลงมา คือเรียกว่าถ้าลงมาแบบ too strong ผมจะพูดยังไงดีวะ คืออธิบายยาก คือมันเป็น climatic behavior เกินไปเวลามันลงมาเนี่ย บางทีมันเป็น bear trap แต่ถ้ามันลงมาแบบ small pullback bull trend คือพูดง่ายลงมาแบบมีเด้งบ้าง ตื้นๆ ลงมาแล้วก็เบรกแล้วก็ bear ก็สามารถทำ scalp profit ได้ตลอดทุกช่วงที่ลงมา แล้วก็มีเด้งอีกเงี้ย แม่งลงลงถึงนี่เลย เออพูดงี้เข้าใจปะแต่ถ้าลงแบบ โอ้ วัดโหวันเดียวแบบข่าวตกใจอะ่ะ มีข่าวออกหน้าข่าวหนังสือพิมพ์ว่าโอ้ยตลาดหุ้นลงหนักเลย ลงรวดเดียววันเดียว20จุดอะไรเงี้ยนะไอ้อย่างเงี้ยมีโอกาสเป็น bear trap สูง แปลกไหมทำไมผมถึงมองงั้นเออ คือเวลามันลงเนี่ย ถ้ามันลงแล้ว bull มันสู้ bull มันสู้ bull มันสู้ แล้วถึงจุดหนึ่งที่เฮ้ย พวก bull ที่มันสู้เนี่ยมันไม่ไหวแล้วว่ะ แล้วแม่งทิ้งมันจะหล่น มันจะหล่นหล่นจากไอ้ตรงแถวแถว ตรงที่มันควรจะขึ้นไปอ่ะที่ผมบอกว่ามันมี buyer มันจะหล่นตรงนี้แล้วลงเลยเพราะฉะนั้นมันเวลามันลงแบบ small pullback bear trend เนี่ย มันจะ ลงแบบชันๆแบบมีเด้งตลอดเนี่ย มันจะดีสำหรับพวก bear มากกว่าในการลงมาเรื่อยๆ แต่ถ้าลงแบบ ป๊าบรวดเดียวเนี่ยเป็น climactic เกินไปเนี่ย มันจะถึงระยะ major move ตัวนี้อย่างเงี้ยลงวันเดียวยกตัวอย่างถ้าลงวันเดียว ถึงนี่เลย นะ ผมว่าแม่งเป็น bear trap นะแล้ว ผมก็จะ เตรียมเข้าซื้อแถวแถวข้างล่างนี้อย่างเงี้ยเป็นต้นนะ ก็ประมาณนี้แหละ มันคือ พฤติกรรมของตลาดเนี่ย มันจะมีความแตกต่างกันเล็กน้อยในการวิเคราะห์ ซึ่งคนที่ไม่ค่อยเข้าใจแบบ ว่าเฮ้ยเอาแล้วมันต่างกันยังไงวะ มันต่างครับ มัน climatic behavior จัดๆเนี่ย มันจะเป็น sell climax แล้วมันจะจบ นะครับมันกลายเป็นพวก bear จะ take profit แต่ถ้ามันลงมาแล้ว เด้งแล้วก็มีเหมือนเป็น bull bear flag ตื้นๆแล้วลงต่อเด้งตื้นๆแล้วก็ลงต่ออย่างเงี้ยพวกแสดงว่าพวก bear เนี่ยมันเลอะมัน short ตลอดที่ลงมาแล้วมัน successful แล้วมันเห็นนะมันเห็นว่าเฮ้ยอ้าวลงมาลึกเว้ยเอาอีก leg นึงเฮ้ยก็ยังลึกเว้ยเฮ้ยลงมาอีก leg นึงก็ยังลึกเว้ยเอาอย่างเงี้ยมันเป็นแบบ ชันๆลงมาแล้ว มีเด้งตลอดทุกช่วงที่ลงมา แล้วแม่ง trap พวก bull ที่ซื้อ low probability bet พวกเนี้ยมันจะเป็น energy ให้พวก bear เนี่ย ดัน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 ตลาดลงมาเรื่อยๆ เออแปลกไหม พูดง่ายคือมันต้องมีคนขาดทุนตลอดช่วงที่ลงมานั่นแหละ มีคนซื้อซื้อซื้อแบบที่ผมบอก ซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติ เพราะในชาร์ตแบบนี้ลงมามันก็จะมีคนซื้อ ลงมาก็มีคนซื้อ ลงมาก็มีคนซื้อ ไอ้พวกที่ซื้อซื้อซื้อแล้วถูก trap แบบนี้มันจะเริ่มรู้สึกเฮ้ยทำไม มันเด้งตื้นๆแบบนี้วะ เออพวกนี้มันจะเริ่มรู้สึกแปลกๆนะแล้วพวกนี้บางทีมันถึงจุดหนึ่งมันเฮ้ยกูไม่เอาดีกว่ากูขาดทุน เยอะแล้วว่ามันลงไหลลงมาซื้อแล้วก็ยังขาดทุนซื้อแล้วยังขาดทุนมันลงมาเรื่อยๆเลยเว้ย ทิ้งพอทิ้งปุ๊บ มันค่อยมา มันจะมา give up กันแถวๆตรงเนี้ยแถวๆใกล้ๆ low แล้ว นะมันปุ๊บมันปูดมันเบรกออกมา มันจะเป็น sell climax ไหลลงมานี่เลยอย่างเงี้ย แล้วค่อยมาหยุดข้างล่างแทน คือพูดง่ายๆคือลงมาแม่งแดก stop ของ bull ที่วาง stop ไปตรงนี้แม่งโดนแดก stop อะไรอย่างเงี้ย แน่นอนอ่ะมันเป็นอย่างนั้นแหละ เพราะว่าเป็นผมซื้อแถวๆนี้ผมก็วาง stop ตรงนี้ เนี่ยตรง low ของวันที่ 19เนี่ยเพราะฉะนั้น ผมไม่คาดว่ามันต้องไม่กิน stop ผมตรงนี้ ใช่ป่ะถ้าผมเป็นพวก bull นะงั้นถ้ามันลงมาแดก stop ตรงนี้ก็อ่ะ second leg down หนึ่ง leg back leg ที่สอง เนี่ยตลาดมันจะยากแบบนี้เลยเนาะ เนาะ เนาะ ไม่มีอะไรที่จะรู้ล่วงหน้าได้ แต่มันก็เราคาดการณ์ได้นะว่า คือมันก็มีความเสี่ยงแหละ แต่ก็เป็นการบริหารความเสี่ยงที่ดี ซึ่ง อย่างที่บอกแหละบางทีใน breakout ดีๆ แบบนี้บางทีมันมีเหมือนกัน คือที่ผมบอกว่ามันอาจจะมีdownside breakout ใช่ปะผู้ปรากฏว่า แม่งเหมือนสัปดาห์ที่แล้วเราก็คาดว่ามันจะ sideway ตรงนี้ แล้วค่อยมี breakout ใช่ปะแม่งเบรกเลยวันจันทร์เว้ย อะไรอย่างเงี้ย แต่ผมก็ บอกแล้วว่ามันน่าจะมี upside breakout มากกว่า downside เนาะเนี่ยเพราะตรงนี้เหมือนกันเนี่ยตรงเนี้ย ในชุดเนี้ยจำได้ไหมเราพูดกันในคลิปสัปดาห์ที่แล้วใครไปฟังตรงเนี้ย มัน 4.2 point เนี่ยเห็นปะเรามองว่าเฮ้ยแม่งลงมาได้แบบแม่งเป็น pullback จริงเลยไหม ลงมาแบบนี้เลยเนี่ยชันๆ แล้วเราคิดว่าจะมี second leg down แม่งขึ้นเนอะดูชาร์ตตัวนี้กับชาร์ตตัวนี้เหมือนกันไหม เนี่ย leg เนี่ยเห็นปะชันๆ แล้วเราคิดว่าจะมี second leg down แล้วก็ขึ้น ไอ้นี่ก็เหมือนกันไอ้นี่ลงมาแต่แม่ง เนี่ยฟอร์มเดียวกันเลยเนี่ยสองอันเนี้ยเหมือนกันเลย ในบางทีมันปึ๊บขึ้นเลย แต่เที่ยวนี้ เที่ยวนี้ผมว่าไม่เหมือนเที่ยวที่แล้ว นะ ผมเดาว่าไม่เหมือน เพราะว่า bear มันเห็นเป็น wedge top แล้วก็เห็นเป็น ที่ลงมาเนี่ยมันเป็นจุดเริ่มของ wedge top แล้วก็ คือมันนับ3 leg ได้ เพราะฉะนั้น มันน่าจะ fail แล้วก็ลงมาอีก leg หนึ่ง นะครับ คือบางทีมันเป็น fail breakout above bull channel แล้วมันจะลงมา ตรงเนี้ย ลงมา กึ่งกึ่งกลาง channel ตัวเนี้ย หรือไม่ก็ ลงมาที่ start of channel เลย นะ แล้วพวก bull จะกลับมาซื้อใหม่ นะแถวแถวข้างล่าง low low เนี่ย เนาะ อ่ะประมาณนี้นะครับ พูดเกินเวลาตามที่ตั้งใจไว้ไป 10 นาทีนะ อ่ะโอเคก็ ใครที่ติดตามก็ขอบคุณนะครับ โชคดีในการเทรดทุกท่านนะครับ ก็ไปอ่านเองแล้วกันเนาะ มันมีdetail บางอย่างที่ผมอาจจะไม่ได้พูดนะครับ ก็ ไปอ่านจากในที่ผมโพสต์ไว้นี้แล้วกันนะ ที่ผมแปะไว้นะครับ โอเค ประมาณนั้นเนาะ โอเค ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ